เคยสงสัยกันไหมครับว่าไองานที่เราทำกันหัวฟูทุกวันเนี่ย มันสร้างประโยชน์จริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่ทำทำไปตามความเคยชิน คือก่อนที่เราจะไปไกลถึงขั้นว่าจะทำยังไงให้งานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องถอยกลับมาหนึ่งก้าวแล้วถามคำถามที่ โอ้โหสำคัญกว่านั้นเยอะเลย ก็คือ ไอ้ที่ทำทำกันอยู่อ่ะ มันควรค่าแก่การทำจริง ๆ เหรอ
ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีการไปดูงานที่บริษัทกาแฟแห่งหนึ่งในอิตาลี คณะที่ไปเนี่ยเกือบ 20 คนเลยนะ แต่เชื่อไหมคะว่า คนที่มาดูแลคณะทั้งหมด ตั้งแต่พาเดินทัวร์โรงงาน present งาน ยันส่งขึ้นรถกลับเนี่ย มีแค่ 2 คน ใช่ครับ 2 คนถ้วน จนมีคนในคณะเปรยขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย ถ้าเป็นบ้านเรานะ งานสเกลขนาดนี้ อย่างน้อยๆ ต้องมี 10 คนน่ะ โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันอดคิดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับว่า แล้วไอ้งานของอีก 8 คนที่หายไปเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วไอ้เรื่องเล่าเมื่อกี้นี้แหละครับ ที่มันจุดประกายคำถามสำคัญข้อนี้ขึ้นมาว่า จะเป็นยังไงถ้ารู้ว่างานจำนวนไม่น้อยเลยที่เราทำทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ จริงๆ แล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีอยู่เลยก็ได้
เรื่องนี้มันมีคนพูดถึงอย่างจริงจังเลยนะครับ คุณเดวิดเกรเบอร์เป็นนักมนุษยวิทยานะครับ เขาได้อธิบายแนวคิดที่เรียกว่า Bullshit Jobs หรือถ้าจะแปลตรงๆ ก็คือ งานไร้สาระ หรืองานที่ไม่สร้างคุณค่า เอาไว้ 5 รูปแบบหลักๆ ด้วยกัน ซึ่งผมว่านะ พอได้ฟังครบทั้ง 5 ข้อแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มมองหน้ากัน แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ นี่มันงานเรานี่นา
มาดูกันที่ประเภทแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่า Flunkies ฮะ ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้บริหารใหญ่โตที่มีผู้ช่วยส่วนตัวล้อมหน้าล้อมหลังตั้ง 3 คน ทั้งๆที่เอาเข้าจริง งานอาจจะต้องการแค่คนเดียวก็พอ หรือแบบพนักงานเปิดประตูโรงแรม ทั้งๆที่มันเป็นประตูอัตโนมัตินะครับ คืองานพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่เพื่อทำให้คนที่เป็นเจ้านายดูสำคัญ ดูมี power แต่ถามว่ามันช่วยให้งานโดยรวมมันเดินไปข้างหน้าไหม บอกเลยว่าไม่เลยแม้แต่นิดเดียว
ประเภทที่ 2 นะครับ เรียกว่า Goons อันนี้ชัดเลยครับ คืองานที่สร้างขึ้นมาเพื่อภาพลักษณ์ล้วนๆเลย ตัวอย่างเช่น บริษัทไปจ้างที่ปรึกษาเจ้าดังๆ ค่าตัวแพงมหาศาล แค่เพื่อให้มีชื่อเขามาแปะสวยๆ อยู่ในรายงานประจำปี หรือการมีทีมทนายความใหญ่โตมาก ทั้งๆที่บริษัทไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลย ทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อให้องค์กรดูดี ดูน่าเกรงขามในสายตาคู่แข่งและคนอื่นๆ แค่นั้นเลยครับ
มาถึงประเภทที่ 3 ครับ Duct Tapers โอ้โห อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีเลยล่ะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ เหมือนคนที่ต้องคอยเอาเทปพันสายไฟไปแปะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ แก้ปัญหาที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก ตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ พี่แผนกบัญชีที่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลเดิมซ้ำไปซ้ำมา จากไฟล์ Excel ที่อีกแผนกหนึ่งก็ส่งมาผิด format อยู่นั่นแหละทุกวัน คือแทนที่จะไปแก้ที่ต้นตอของปัญหานะครับ ก็สร้างงานให้คนมาคอยตามเช็ดตามล้างเนี่ยแหละครับ ประเภทที่ 4 เรียกว่า Box Tickers ครับ ถ้าแปลแบบบ้านๆเลยก็คือ คนติ๊กช่องนั่นแหละครับ คืองานที่ทำไปแค่เพื่อให้กระบวนการมันครบถ้วนตามเอกสาร ให้มันมีติ๊กถูกครบทุกช่อง แค่นั้น เช่นอะไร ก็เช่นการทำรายงานสรุปยอดขายประจำสัปดาห์ทำซะหนาเป็นปึกเลยนะ แต่หัวหน้าไม่เคยเปิดอ่านเลยสักหน้า ขอแค่ให้มีส่งบนโต๊ะก็พอใจแล้ว เฮ้ยมันคือการผลาญเวลาและทรัพยากรไปแบบเปล่าประโยชน์สุดๆ เลยครับ และสุดท้ายครับ ประเภทที่ 5 Taskmasters กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นระดับผู้จัดการนะครับ ที่หน้าที่หลักของเขาคืออะไรรู้ไหมครับ คือการสร้างงานให้คนอื่นทำ คือแทนที่จะมาช่วยคิดว่าจะลดงานที่ไม่จำเป็นได้ยังไง ไม่เลยครับ กลับกลายเป็นว่ายิ่งมีคนกลุ่มนี้อยู่ งานยิ่งงอกครับ ยิ่งเยอะขึ้นไปอีก ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมไองานไร้สาระพวกนี้มันถึงยังดำรงอยู่ได้ล่ะครับคำตอบเนี่ยมันอาจจะง่ายแล้วก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดนะครับ มันคือพลังของคำสั้นๆ แค่ประโยคเดียวที่ว่า ก็ที่ผ่านมาก็ทำกันมาแบบนี้นี่นา มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ ที่สะท้อนภาพนี้ได้ดีมากๆเลย คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำเนื้ออบอร่อยมากเป็น signature ของเขาเลย แต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือ ทุกครั้งก่อนจะเอาเนื้อเข้าเตาอบเนี่ย เขาจะตัดหัวตัดท้ายของก้อนเนื้อทิ้งไปเสมอ คนก็สงสัยสิครับ เลยไปถามว่าทำไมต้องตัดทิ้ง เขาก็ตอบว่า อ๋อ มันเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ คนก็ยังไม่หายสงสัย เลยไปถามคุณแม่ต่อ คุณแม่ก็ตอบเหมือนกันเป๊ะว่ามันเป็นสูตรที่คุณยายสอนมา สุดท้ายก็เลยต้องไปถามถึงต้นตอ คือคุณยาย แล้วคุณยายก็ตอบมาว่า อ๋อ ที่ต้องตัดหัวตัดท้ายทิ้งนั่นเหรอ ก็เพราะว่าสมัยก่อนนู้นน่ะ เตาอบที่บ้านมันเล็กนะสิ มันยัดเข้าไปทั้งชิ้นไม่ได้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือตัวอย่างของการทำตามๆกันมา โดยที่ไม่เคยมีใครตั้งคำถามถึงเหตุผลที่แท้จริงของมันเลย ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะวิ่งไล่ตามเทคโนโลยีใหม่ๆ จะเอา AI จะเอา Automation มาทำให้งานมันเร็วขึ้น เราอาจจะต้องหยุดแล้วถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ย ไองานที่เรากำลังจะทำให้มันเร็วขึ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันควรจะถูกกำจัดทิ้งไปเลยหรือเปล่า และพอเราจัดการคัดกรอง จนเหลือแต่งานที่มันใช่จริง ๆ แล้ว เอาละครับ ทีนี้ล่ะครับ คือเวลาที่เราจะมาดูกันว่า เราจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยติดเทอร์โบให้กับงานที่จำเป็นเหล่านี้ได้ยังไง ซึ่งมันมีframework ง่ายๆ แค่ 4 ขั้นตอนครับ ที่จะนำไปสู่ประสิทธิภาพการทำงานขั้นสูงสุด กรอบการทำงานที่ว่านี้มี 4 ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ 1. คือ monitoring พูดง่ายๆ ก็คือ รวบรวมข้อมูลทุกอย่างมาไว้ที่เดียวกันก่อน 2. คือ visualization คือการเปลี่ยนข้อมูลตัวเลขที่มันดูน่าเบื่อๆ ให้กลายเป็นภาพ เป็นกราฟ ที่มันดูแล้วเข้าใจง่ายๆ 3. Optimization คือพอเราเห็นภาพแล้ว เราก็ใช้ข้อมูลพวกนั้นแหละ มาหาทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับเรา และสุดท้ายขั้นที่ 4 AI and Automation คือการปล่อยให้ระบบมันช่วยตัดสินใจ หรือกระทั่งทำงานบางอย่างแทนเราไปเลยโดยอัตโนมัติ โอเคครับ งั้นเราลองมาเจาะลึกกันทีละ step เลยดีกว่า ว่าไอ้ framework ที่ว่าเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากแค่ข้อมูลดิบๆ ไปสู่การตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้นได้ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลย Monitoring ภาพเดิมๆ คืออะไรครับ ก็คือพนักงานต้องมานั่งคีย์ข้อมูลลง Excel ซ้ำไปซ้ำมาทำ report ทุกไตรมาส ซึ่งหลายๆ ครั้งก็ทำไปงั้นๆ แหละ เพื่อให้มันครบตาม process แต่เราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เราจะเปลี่ยนการดึงข้อมูลจากแหล่งเดียว แบบสดๆ แบบ real time เลย เพื่อให้ผู้บริหารเห็นข้อมูลล่าสุด แล้วใช้ตัดสินใจได้ทันที แค่ปรับตรงนี้จุดเดียวนะครับ งานที่ไม่จำเป็น งาน Box Tickers เมื่อกี้ หายไปมหาศาลเลย โอเค พอเรามีข้อมูลแบบ real time แล้ว แล้วเราก็เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบชัดๆ จากขั้นตอน visualization แล้ว ทีนี้จะมาถึงขั้นตอนที่ 3 ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากๆ เลย นั่นคือ optimization ครับ มันคือการเอาหลักการที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน คือหลัก 80-20 มาใช้ เพื่อหาให้เจอครับว่างานแค่ 20%ที่สำคัญที่สุด ที่มันสร้างผลลัพธ์ให้เราได้ถึง 80%เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พอเรารู้ปุ๊บ เราก็จะได้ทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปได้ถูกจุด ถูกไหมครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย การตัดสินใจขององค์กรจะเปลี่ยนไปแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ คือจากเดิมที่อาศัย gut feeling หรือสัญชาตญาณของผู้บริหารคนใดคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมีอคติแล้วมันก็ช้าด้วยอะ่ะ จะเปลี่ยนมาเป็นการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดี มันจะทั้งเร็วกว่า แม่นยำกว่า แล้วก็มองเห็นปัจจัยต่างๆ ได้รอบด้าน เกินกว่าที่มนุษย์คนเดียวจะทำได้ครับ และเส้นทางนี้เองครับที่จะค่อยๆนำเราไปสู่ปลายทาง คือระบบอัตโนมัติที่ฉลาดจริง ๆ คือมันไม่ใช่ว่ากดปุ่มปุ๊บ และทุกอย่างจะ auto เลยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันคือวิวัฒนาการครับ มันจะค่อยๆ เริ่มจากเรามีข้อมูลให้มัน แล้วก็ให้ระบบมันลองแนะนำเราก่อน จากนั้นมนุษย์อย่างเราก็คอยให้ feedback ว่า เออ ที่แนะนำมาน่ะ ถูก ผิด ต้องปรับตรงไหน แล้วสุดท้ายระบบมันก็จะเรียนรู้จาก feedback ของเราไปเรื่อยๆ จนมันฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้น จนกลายเป็นเหมือนพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานให้เราได้โดยอัตโนมัติเลยครับ แต่พอเราพูดถึงคำว่าระบบอัตโนมัติทีไร หลายคนก็จะเริ่มกลัวแล้วใช่ไหมครับว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้เทคโนโลยีจะมาแย่งงานเราหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของมันเนี่ย มันไม่ใช่การแทนที่คนนะครับ แต่คือการปลดปล่อยศักยภาพของคนต่างหาก ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันจะดีแค่ไหน เมื่อเรากำจัดไอ้งานไร้สาระออกไปจนหมด แล้วก็เอาเทคโนโลยีมาช่วยทำงานที่มันสำคัญจริง ๆ องค์กรก็จะปรับตัวได้เร็วขึ้น คล่องตัวขึ้น ประหยัดขึ้น ส่วนคนทำงานล่ะ ก็ได้ปลดปล่อยตัวเองจากงานน่าเบื่อๆ ไปทำงานที่มันต้องใช้สมอง ใช้ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ขวัญและกำลังใจมันก็ดีขึ้นตามไปด้วย สุดท้ายแล้วอ่ะมันคือ win-win ของทุกฝ่ายเลยครับ องค์กรทำอะไรได้มากขึ้น โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลง
หลักการสำคัญมันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือเราควรจะใช้คนในส่วนที่จำเป็นต้องใช้คนจริง ๆ เช่น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสารกับผู้คน หรือการตัดสินใจอะไรที่มันซับซ้อนมากๆ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องจักรหรือระบบคอมพิวเตอร์ ไปช่วยทำงานในส่วนที่มันต้องประมวลผลข้อมูลเยอะๆ ที่มันน่าเบื่อที่มันซ้ำซาก นั่นแหละครับ
ดังนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะตื่นเต้น รีบร้อนไปกับกระแส แล้วตั้งคำถามว่า AI จะมาทำงานอะไรแทนเราได้บ้างนะ บางทีคำถามแรกคำถามที่สำคัญที่สุด ที่เราควรถามตัวเองและถามองค์กรของเราก่อนเลยก็คือไอ้งานที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย มันเป็นงานที่ควรค่าแก่การทำตั้งแต่แรกหรือเปล่าครับ